เปิดสถูปพระนางประชาบดีโคตมี พระอรหันต์ภิกษุณีรูปแรกของพระพุทธศาสนา สถานที่แห่งนี้เป็นจุดที่ยังไม่ได้รับการขุดค้นเปิดหน้าดินออกมา และภายใต้องค์สถูปนี้น่าจะมีพระธาตุของพระนางประชาบดีโคตมีถูกเก็บรักษาเอาไว้ สถูปพระนางประชาบดีโคตมีตั้งอยู่ห่างจากกูตาคารศาลาป่ามหาวันมาทางทิศตะวันตกประมาณหนึ่งกิโลเมตร ในอดีตที่นี่คืออารามภิกษุณีแห่งเมืองไวสาลี พระนางประชาบดีโคตมีนับเป็นยอดหญิงผู้เปิดทางแห่งพระนิพพานให้แก่สตรีเพศทั้งหลาย เพราะเมื่อบวชแล้วในเวลาไม่นานเลยพระแม่เจ้าก็สามารถทำอรหัตผลให้บังเกิดขึ้นได้ นับเป็นต้นแบบแห่งสตรีผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์โดยแท้จริง และเป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยันว่าผู้หญิงก็สามารถจะบรรลุธรรมอย่างสูงสุดได้ ถ้ามีความตั้งใจ มีความเพียรพยายาม มีความอดทน ประพฤติปฏิบัติไปอย่างถูกตรงถูกทาง ย่อมสามารถทำที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ได้